สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่คุณสุขคนครับพ่อกับบ่าวเท้าครับ Hagna Channel ยามเที่ยงครับผมมื้อนี้ กับครูฝนครับมื้อนี้เพิ่นเป็นเชฟครับ มาเด้อ FC ครูฝนกินข้าวนำกันครับ กลั่นไก่ครับพี่น้อง กลั่นไก่ฝีมือครูฝนครับ ผู้ลางคนว่า <coughs> บ่ได้กินก็แซ่บแล้วครับอิ่มแล้วว่าซั่นกับตำบักหุ่งครับมื้อนี้
สียังมาสี
ตำบักหุ่งแล้วก็ลวกไส้ตันพร้อมครับมื้อนี้ มากินข้าวเที่ยงนำกันครับ มีทีมงาน 4-5 คนครับมื้อนี้ แซ่บๆยามเที่ยงมื้อนี้ฮ้อนครับฝนบ่ตกมื้อวานนี่ ฮ้อนคือเก่าครับ
ยังล่ะ
กินแซ่บๆยามเที่ยงเอาเลยครับเอาเลย
ปลา
เอาลงมือเลยครับลงมือมา
เอาปลาแล้วก็สดน้ำครับ
กินนำกันครับกินนำกัน
อะไรครับพี่
อุ้ยหางมือคือหยัง
<laughs> โอ้
เป็ด
เสียงอย่างผู้ชาย
<laughs> ดังสวบควกควก
แขวดีแขวดี
แขวดีแขวดี นี่ตำกุ้งสดครับพี่น้องใส่กับ
ถึงแขว
ใส่ตันน้ำ
ดีคือเก่า
โอ้แขวก็ดีแอลก็ดีสุดยอดเลย นะคำใหญ่ๆพี่น้องมาคือเก่าครับ
ไก่วาลินไก่วาลินเป็นไงครับไก่วาลิน
ก็ไม่บอก
ไก่ทางวาลินครับ โอเคไก่เกมมาลาดด้วย
เป็นยังไง
เดินทางมาไกล
มันแซ่บ
แต่บ้านสวนสีเกต
เอาเฮ้ยเกิด
ที่เกียรติ โอ้ตำพริกลูกเว้ย
ไก่บับ
โอ้ยหาตอนมึงก็บ่พอ
ใส่ตันหมูครับ
เปื่อยหน่อยแล้วเดี๋ยวจังเก็บเนาะ
มันมีเด้
เราดูไปก่อน
ตำใส่ตัน นี่ไปกวนครับพี่น้อง
ครับปลา แซ่บครับปลา
แซ่บคือเก่า งามเชียง ใส่เข้าไปคำไหนคือจ่าใช่ปะ
เผ็ด
สุดน้ำสุดน้ำ
ตอนไปแต่ ตอนมาคงไปแต่
ก็ไม่จะมาพึก บ่กินครับอันนี้บ่ที่ใส่ใบกะเพราบ่โอ้ย
งา
<laughs> เอาท่าปัญญัง
แซ่บเลยโอ้โหฝีมืออยู่
สีบวง
แซ่บเลยใส่กะเพรามันแบบเผ็ดหอนๆนะ
ฝีมือคู่ฝนฝีมือคู่ฝน
ยังโสดยังโสด
เฮ้ย
ยังโสดยังโสดบ่ทันแต่งงาน
มา บ่ทันแต่งงานในสวนบ่เออเนาะ ขอเฟซขอเบอร์
แต่งงานสูตรอยู่ได้
ขออะไร นางสาว
ขอดูว่า
ตราบใดที่ยังบ่จดทะเบียนสมรสที่หนึ่งแกถูกพันทิพย์อยู่
โอ้ นัวดีครับพี่น้อง
หูแพงเอาได้บ่แม่
หมูแห้งแบบฝีมือคู่ฝน
เผ็ดบ่
เพชรเครื่องมาใส่
แซ่บๆครับผม
โปแตกโปแตกต้ม
แซ่บแซ่บ
โอเคโอเค
หมูแห้งบ่ได้ อ๋อแมว กินน้ำหมูแมว ห่วงใส่ตันพี่ผม ตำใส่ตัน ทะเลเดือด <laughs> ตำเหงื่อแตก กินยามใดเหงื่อแตกยามนั้นนี่เผ็ดพุ่นนะ อุ้ย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมามามา
ผมมีหอสีนะ มีอะไร
เสียบหัวคอ
จับหัวก็
ตัวน้ำตัวน้ำ
เขาเรื่องสังเกตกูฝน
เปรี้ยว
กางเกงเจ้าเท่แล้ว
มันแต่ว่ามันขา
บ่ขึ้นตึกไหนนี่
ดต่ำไปหน่อยนึง
เด็กแนวเด็กแนว
อีกแล้วบ่ อีกแล้วบ่ผู้ชายนี่
<laughs> หาแต่มองจุดขาดมาพี่ใจ
เออ
อู้เผ็ดเว้ย
ใจเย็นเยอะได้
เอาครับโอ้ยไม่เป็นไรครับเพราะมันสิย่อยใช้ขายระวังนะป๋า
นั่งไกลมากเลยครับขยับอีกไหมครับ ขยับอีกไหมครับพี่ นั่งไกลมากเลย
มาพี่น้องมา อู้แซ่บ
อืม
ฝนบ่อย่
ไข ปลาสุดยอดจริงๆครับอร่อยมากเลย
อร่อยอย่างรสดี ใส่ลงซองนึงนี่ละ
เออ
ฮะ
รสดี
เฮ้ย
บ่
ว่าจ้องให้คู่ชั้นอยู่ดีไก่คู่ปีมันแซ่บไปดี
อืมแล้วไม่ยังไม่กินได้ไง
มันดูอยู่
เพิ่นบ่กล้ากินบ่
มันดูอยู่
ของกูติ๋มบ่ยังไม่มีบ่กล้ากินบ่
อ๋อเราก็ยังดูอยู่อืม อืม
หน้าตามันอยู่บ่มี
ไม่ขาดแล้วเฮ็ดคักเหรอ
โอ้ฝนที่แสบฝน
อีกแล้วบ่
พุ่นน่ะ
อืม
แม่แม่
ป๋า
แปลป๋า สาวซาเล่นมั้ย
ฮะ
เป็นสาวซาเล่นป๋า
ไป
ผู้คนเนี่ยเราเฮ็ดกับเขาวแซ่บ
แม่น แซ่บอีหลี ยังว่าเห็นเห็ดกับเขาซื้อก็แซ่บแล้วเพิ่นว่า FC ว่ะ <laughs> เห็นเห็ดกับเขาซื้อก็อิ่มแล้ว <laughs> จัดขนาดแบบ
มันน่าเออมาตำบักหุ่งนะมาที่มาตำพริก
เอิ้นเอาอีก
ตำพริก
ตำพริกเอง
กินตอนมื้อรู้เป็นไข่แห้งโอ้ไปไหนขยับห่วง
เป็นยังไง
เครื่องเสียบพ่อ
สดแต่น้ำมันพี่น้อง
เสียงสดน้ำ หนูถอดปลั๊กเลย
คักคือเก่า เฮ้ยเผ็ด
จอเลย
เผ็ดคักเผ็ดคัก ฮะ จักโตละแมว โอ้เอาลูกเอาหลานมานำแล้ว
แห้งแห้งเคยได้กินสิมาเลย
โอ้ย คักอีหลี เผ็ดเผ็ดพี่น้อง กูนะ เอา ใส่ตันไปนำ
ผู้ฝนมาต้มต่อ
แซ่บ
ไปเรื่องกับแซ่บเอาขออนุญาตครับ
แซ่บไก่วลิน
พอเอาปลาเลยครับปลาเลยครับปลาเลยครับเอาเลยครับ
โอ้ มีการป้อนกันอีก
ปลาเลยครับปลา
เอานะครับเอานะครับเอานะครับ
เออกูซื้อมาคำเลย
โอ้ คือคักแต่ว่า
อืม
<coughs> นี่ฮะตพอตอนหุ่งครับ
เอาค่ะ น้ำมาแก้ว
โอ้ย มีเทิงกุ้งมีเทิง หมูใส่หมู
ดีนั่งภาษาพริกไทย ก็เพชรเติม
แม่นบ่ เออแม่น อู้ยคุณน่ะ
ถ้าใส่พริกไทยนี่สดน้ำบ่ได้ดอก
นะ
เฮ็ดใส่กัน
ตอนแบบไงเลย กูต้องบอก
คุณตองกินข้าวค่ะ
มาคุณตองมาซิมต้มไก่แซ่บๆต้มไก่
แอมตอง
สีเกต
มาซิมต้มไก่
ต้มไก่ที่เกตมา เผ็ด ของแท้ เห็น
โอ้ตักไปใส่กับวิตามินอัวรัวอยู่
เอาสกรูมายิงปะ
สั่นแล้วมั้งค่ะ
ยิงไหนพี่
สันมันกระเด้งกระด้าง
กันน็อตนะครับ
สกรู
เจาะกันน็อตใส่แบน
โอ้
ที่ทนมาละ
คุณว่า
นวดเลยบ่ครับ
โอ้ยเผ็ด ตำหูละนี่ดอกพริก ใส่กับ กลั่นไก่ไปให้มีแต่ใบกะเพราเฮ้ย เผ็ดเข้ากันดีขนาดพี่น้อง <coughs> เฮ้ย คักคัก
อืมมาเสิร์ฟเลย
เบิ่งลองมึง ตำกุ้งเนี่ย ลูกกุ้งกันพี่น้อง จะคำโอ้
เอาหลายๆเลยครับ ใจอย่าไปอิ่มนะครับ
คุณนะ ใส่ทั้งหมดเหรอ
โอ้ครับผม
มาซิมหน้าอาจารย์ตอง
แซ่บๆพี่น้อง
มา มาซิมบังกัน
มา
เอาซิมเบังซิมเบัง
มาแซ่บๆสดต้มไก่สดต้มไก่
เอา
ไก่ซีเกียด เบาแล้วเบาแล้วไอ้กินแล้วสีเบาแปลกๆเด้
กินได้ดิ
กินกินดิ
<laughs>
บ่กินเลยเด้ กิน
แมวก็ได้
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเว้าโน้หัวมวนกันครับ
เออเดี๋ยวพี่น้องทั้งซีเกียดเครียด
แต่มันเครียดเด้ เผ็ดดีเผ็ดดี
โอ
โอ้ครับครับโอ้้ขอบคุณครับป๋า
บริการของพี่ดีขนาดเลย
เอาสุดยอดเหรอวะ
ช่วงนี้ประเมินได้นี่ช่วงนี้ประเมินได้นี่
ป๋าดูแลดีดิ บอกแล้วส่งคะแนนไปแล้วป๋าเมื่อกี้มันมีผลหยัง
<laughs>
ข้างหน้าครับ
เรื่องหน้าคนก็ลืมแล้ววันนี้
ป้าแกชอบบริการครับ
แม่นครับ
ไม่ใช่ต้อง
โอ้ย
แสดงว่าได้ลงก็ถึงแล้วบริการ
ถึงแล้วบริการตัวนี้
ลองสนามมัน
คักคัก
รสดีห้องนึงมันต้องคู่
แม่ม
ผู้ช่องปรุงรอบหลัง
ต้องร้อยเอาดีมาใส่เครื่องซ่องแสบนัวเลย
ถึง ตำเหงื่อแตกตำห้องไห้ เป็นไรครับพี่น้อง
อาจจะลูกอิ่มหรือเปล่า
เอาเพื่อนนะ เป็นไร ฮะ
อยู่ฝ่าบอกน้ำ
เป็นยังไง เฮ็ด
คุณหอผู้เบาจ้า ตาพัน
ผู้บ่าว FC
ผู้บ่าวคือไปปฏิบัติธรรมเหรอ
ระวังก็นี้ไปบวชได้คู่บวช
เอามาครับ
จะชวนเขาบอกเรื่องธรรมาแม่ครูฝนไปที่เดี๋ยวผู้บ่าวเขาสินี้ไปบวช ไอ้เบาเรื่องหนังอันนี้ บ่แต่งกับก๊อปจากคู่ติ้มก็ได้เอาไปเปิด
เผ็ดแล้วพี่น้อง
อะไรครับพี่
ฮะ
ต้องที่มัน
เผ็ดครับครับมือเผ็ดแห้ง
ต่ออยู่
เอาไป
แต่วิลลี่ครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
แซ่บแล้วเผ็ดนี่
<laughs>
ต้องกินน้ำเย็นแก้มเว้ย
กดไลค์กดแชร์นะครับป้า
โอเค
แซ่บไป
กด subscribe ด้วยนะครับ
รับแต่ไข่
ตกลงมันอ่านว่าตะไคร้ดีป่ะป้า
เบ้าลงคำเลยเดี๋ยวนี้
ซับตะไคร้ผมเนี่ย
เอาไป เป็นไร
นำต่อครับ
เบิ้งกู้ฝนกินครับมื้อนี้ FC ว่าอยากเบิ้งกู้ฝนโดนๆว่าซั่น เบิ้งโดนๆครับเบิ้งโดนๆใส่เสื้อสีดำแขบชมพู งามๆครับเสื้อเรา
ได้กินเยอะหน่อยครับ
ครับ
เดี๋ยว เอา
อู้ เลย
ใช่ลงตัวมีปัญหาเรื่องตื่นเช้าปะ ตัวตื่นสวยปะ
สวยอยู่ครับ
นี่กินหัวไก่
หัวไก่เนี่ย
หัวไก่
เด้อตัวสีรู้สึกว่าเอ้าเฮาคือตื่น ตีห้านี่ตัวสบายเลยลุกขึ้นมาเลย
ไก่
เอกเยอะเยอะ
ลูกแบบอัตโนมัติเลย
อัตโนมัติเลย
ไก่ขันเด้บนนกเขาขันเด้
แม่นอยู่บ่ครับ
เนื้อ
ตื่นมากลางแข็งพับพับบ่
แม่
แมน
เท่ๆนะ
ตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บเลย
โอ้ยตำหุง กับไก่สุดยอดเลยวะ เฮ้ย
ถามอิ่มแล้ว
ครูฝนแล้วก็เห็นขักหรอวะ
โอ้ย
ต้องโทษไหมค่ะตำหุงมันบ่ เบิ้งให้พี่น้องเบิ้งใกล้ๆ อู้ย ตำบักพริกนี่พี่น้อง ผู้ผลสั่งพิเศษครับตามใจแม่ค้าป่ะครับ แม่ค้าจัดให้ปลาโคกบานเลย
เพชรหลายบ่
<laughs> เฮ็ดหลาย จริงๆมันกับบานอยู่แล้วล่ะ
กินเยอะกว่า
ยังก็ค่ะ ยังกูต้อง เป็นยัง
หืม
โอ้ยอย่าคนเนี่ย
ยังก็
ข้าวเหนียวอยู่ใส่ใส่ให้ไก่ให้หมาอยู่
<laughs> อย่าเปิดเขาอ่ะ
กูเป็นปลาบ่
ว้า
รุดมือเนี่ย
เจ๊
ป๋ายอมรับ
เดี๋ยวปลา
ป๋ายอมรับป๋ายอมรับ
ฮะ อันนี้ก็
ไปรุนมือเปล่า ไม่ตั้งใจเนาะปะ
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจ
ยังไง
เอา
ต้องพักก่อนไม่เต็มที่เลยพวกใหม่อ่อน
ฮะ
กูฝนกำลังสีดากูเตรียมบดาบ่ได้
เนี่ย
เอา
เลยเพราะว่าไปรุนมือปลาว่า
เฮ้ยเอาพี่
อืมอืม
โอ้ยลวกจิ้มใส่ตันใส่พี่น้องแซ่บเพื่อเอาครับ
สุดยอดเลย
ไม่เกี่ยวคือจังหวัดใช่ปะ
แซ่บไปเลย อู้ย
อะไร
โอ้ย
เผ็ด
เผ็ด
แบบบาตันตันของผมน่ะคือหยังหั่น
เผ็ดหลาย
ตันคือกันเลย
ขอบคุณครับคุณฝน
เผ
โอ็
ด
ตามเผ็ด
้
ผมไม่ได้ตามเด้อผมไม่ได้จ้างพร้อม
เผ็ดคักนะ เอาบ่
เออ
แม่ค้าเป็นคนตำสันพิษที่แม่ค้า
โอ้ย
ถ่ายข้าวด้วยค่ะซาเนี่ยจักหน่อย
ไปยัง
ไม่ว่า
สไตล์เราสไตล์เรา
ต้องการไปซื้ออยู่บ่
อ๋อ
สไตล์เรา
ยัดลาดนะวันสี่บ่
หน้าตา
เวลาเราเอาเงินนี่เราย่อมันเด็กน้อยบายเด้
ถ่ายข้าวแล้วคุณพูดซาเนี่ยจักหน่อย
หน้าตาแล้วนอมๆดี
เนี่ย
งาม
เวลาเราเอาเงินนี่รับเงินจากกันเฮานี่เนาะเราคือกันกับเด็กน้อยเป็นบ่นึงรับเงินจากผู้ใหญ่นะย่อพร้อมได้เรา
เออ
โอ้สุดใหญ่
เดี๋ยวมีตังค์สิให้จัก10,000เลยแต่ว่าพอดีผมมีตังค์เลยขอต่อ <laughs> ลดได้บ่
เวลา
6 บาท
เฮ็ด
แซ่บบ่แซ่บเติมได้เลยจ้า
เวลาเฮ็ดเราก็บอกไปนำเด้
เออ
สารให้จักหน่อยเด้อสารให้จักหน่อยแล้วว่ะ
สั่งไปสั่งมาเบิ่งส่งบ่แพงนะ200กว่าบาทโอ้โห
296 บาทบ่
เออ ตอนแรกนึกว่าโอ๊ยบ่แพงบ่แพงเบิ่งอะไรบ่แพง สั่งนั่นสั่งเดียวไปมาแพงครับ
<laughs> นี่กลั่นไก่ครับฝีมือคู่ฝนครับ
เบิ่งสวบไก่ยัง
รบไก่ยัง
รู้ให้บ่เป็นหัวมันรู้เลยอารมณ์เบิด
FC ผู้ใดเพิ่นอยากกลั่นไก่เด้อครับเด้อคู่ฝนเฮ็ดแซ่บๆครับมื้อนี้
โอ้ยมาก็ได้
ฝีมืออีหลีครับ
ไก่ตัวนี้ตายเลย
เนาะดอก
แม่น
เพราะว่ามันมีศพ
ไก่
ว่านานเลย
ต่อไก่ใส่ง่อนมาต่อมมากัด กินหนังคอมัน
แม่นบ่
โอ้ยขี้เกียจ
โอ้ย
โอ้ที่ยิงไก่นี่แล้วไก่อย่างไร
แกง่วงวะ
ไก่ง่วงไก่ง่วงตัวนึงกินได้เป็น 10คน
เอาไปไงเรา
ไก่ตัวใหญ่แห้ง
เอามาโอ้มันตัวใหญ่ดิ
กินหนังคอมัน
ว้า
ลาบไหมลาบเหรอใส่หนังได้แซ่บ
หนังคอมันต้องไก่ใส่ง่อนคือว่าแหล้ว
ตัวละ ตาย
คู่ฝนนี่เรามักตำหุงเว้ย
เอามาเลี้ยงเดี๋ยวจะว่ามาเพาะตายเลย
จุบ่คู่ฝน กินจุบ่
เลี้ยงยาก
มื้อเช้า
เละ
เจ้านี่ก็มาถามยามเพชรดีเด้
แม่ พูดเพชรมาสด เผ็ดมาสดน้ำเผ็ดเลย
ใจหาย
โอ้เผ็ดเลยใจให้ ผู้ฝนใจให้โอ้ย FC ว่าใจให้กันยังหนาฮักคือเก่าว่าซั่น <laughs> คักหลายครูฝนนี่ โอ้ยเผ็ดอีหลี เอาพี่น้องมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะครับเนาะ เผ็ดหลายครับมื้อนี้เทิงกลั่นไก่ใบกะเพราตำบักหุ่งเผ็ดๆ เข้ากันดีครับ <laughs> เผ็ดเบิดสุขูสุคนขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับมื้ออื่นพอยังอูมามิมาครับยามมื้อเช้าจัดจุแน่นอนครับ
ต้องให้พ่อไอ้ต้องให้ป้าเป็นคนไอ้
สำหรับมื้อนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
บอก